อาการ Long COVID เป็น side effect หลังจากเป็นโควิดแล้วหาย หลังจากนั้น 2-6 สัปดาห์ จะเกิดอาการดังนี้ขึ้น ถ้าเกิดอาการดังนี้ขึ้นที่หมอพูด ก็เวรกรรมตัวใครตัวมัน อันดับแรก จมูกไม่รับกลิ่น ลิ้นไม่รับรส 2 เหนื่อยง่าย เพลียง่าย ทำกิจกรรมที่ทำประจำก็ยังเหนื่อยยังเพลีย 3 ผมร่วงเป็นกระจุกอย่างกับกูทำคีโม ประมาณครึ่งหัว and more ซึ่ง ผู้หญิงจะรู้ว่านรกมีจริง อีผมร่วงครึ่งหัวเกินไป 60-70% เนี่ย มันบางจนแบบ บางจนแบบ บางจนใจบางเหมือนใจบางคนอะประมาณนั้นอะอันที่ 4 ก็คือ Long COVID ก็คือที่จะเจอก็คือการแพ้และอักเสบทั่วร่างกายแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช่น อยู่ดีผื่นเต็มตัว สิวเต็มหน้า ลมพิษขึ้นทั้งตัว นี่คืออาการของ Long COVID เนื่องจากว่ามันเกิดการอักเสบทั่วร่างกาย และหมอกำลังจะพูดถึงอาการ Long COVID ในเด็ก และจะ lead ไปถึงวัคซีนในเด็ก และเหตุผลที่ทำไมหมอถึงตัดสินใจ ให้ไคเดนหรือว่าลูกชายของหมออายุ 7 ขวบ ฉีดวัคซีน เพราะว่าฟังนะ อาการ Long COVID ไม่ขึ้นกับอาการตอนเป็นโควิด งงไหมเอาใหม่ อาการ Long COVID ไม่ได้เป็นสัดส่วนผกผันกับอาการตอนที่เป็นโควิด สมมุติว่าคุณเป็นโควิด แต่คุณไม่เป็นอะไรมาก ไม่เป็นไรเลยหมอเหมือนไม่เป็นไรเลยนิดหน่อยเจ็บคอปกติ แล้วก็หาย หลังจากนั้น 2-6 อาทิตย์นรกจะมาจริง ของจริงกำลังจะมา อาการ Long COVID ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเข้า ICU ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องอาการหนัก อาการใด ๆ ไม่จำเป็นเลย มันไม่เกี่ยว คือคนดวงจะซวยก็เป็น Long COVID เอาจริง ๆ มันเป็นเยี่ยงนั้น เพราะเราเจอเด็กที่ไม่มีอาการเลยนะ 2-6 อาทิตย์ เกิดอาการที่เรียกว่า MIS-C หรือ MISC ขอดาวอังคารนิดหนึ่ง มันย่อมาจาก อ้าว ตาย brain box Multi Inflammatory Syndrome in Children ก็แปลว่า ทั้งหมดเยอะๆ การอักเสบเยอะๆ ทั่วระบบร่างกาย ในเด็ก ซึ่งเราเจอ เราเจอนะ เราเจอ จากเด็กอายุ 10 ถึง 18 ปีตามสถิติที่เก็บ เพราะว่าโอมิครอนเนี่ยมันยังเก็บไม่ได้ เนื่องจากว่า Long COVID มันต้องยาวไง เก็บหลังจากที่เป็นโควิด 2-6 อาทิตย์ ซึ่งตอนนี้เราเจอโอมิครอนยังไม่ 3 เดือนเลยจ้ะ ฉะนั้นเอาอะไรมาเก็บถูกไหมตัว MIS-C หรือ MISC จะเกิด 300 กว่าคนใน 1 ล้านคนสำหรับเด็กนะคะ และฟังดูน้อยใช่ป่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าวัคซีนเนี่ย side effect ของวัคซีนมันน้อยกว่านี้อีก แต่ว่าตัวที่เกิดตัว MIS-C หรือ MISC ในเด็กเนี่ย เวลาที่เด็กติดโควิดมันจะไม่อาการหนัก อาการจะไม่มีอะไรเลย เหมือนแทบจะไม่หนัก แต่เมื่อเด็กหาย หลังจากหาย 2-6 อาทิตย์ เด็กบางคนเกิดอาการเด็ก 300 กว่าคนใน 1 ล้าน เกิดอาการที่เรียกว่า multiple inflammatory syndrome in children หรือว่า MIS-C ตัว MIS-C เนี่ยจะบอกว่าความน่ากลัวอยู่ที่ว่าเด็กประมาณ 40% ของเด็กที่เกิด MIS-C อยู่ใน ICU ต้อง admit ICU คือเกิดอาการตับวาย ไตวาย กล้ามเนื้อหัวใจ อักเสบ ปอดอักเสบ อักเสบทั่วร่างกาย เกิดตับวายไตวายจริงๆนะคะ และถามว่าการที่เด็กที่จะต้อง admit ICU เกินเกือบครึ่งของเด็กที่เกิด MIS-C หรือว่า Long COVID ในเด็กเนี่ย มันเทียบได้ไหมกับอัตราการ เขาต้องเรียกว่า side effect หรือว่าอาการไม่พึงประสงค์กับวัคซีนในเด็ก อ่ะ ฟัง พูดเป็นรอบที่ 35 ล้าน8ซึ่งก็จะพูดอีก พูดไป พูดจนมันเข้าหัว ตอนนี้เด็กแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคืออายุ 12 ถึง 18 ปี ซึ่งอนุมัติวัคซีนไฟเซอร์ฝาม่วง ซึ่งก็คือที่ฉีดในผู้ใหญ่นั่นแหละเหมือนกัน กับแบ่งเป็น 5-11 ปีจุด9 11 ปี 11 เดือนจุดๆวันอะเกือบ 12 อะจะฉีดไฟเซอร์ฝาส้มต่างกันไงหมอ โอเค โมเดอร์นาไฟเซอร์ม่วงไฟเซอร์ส้ม ล้วนแล้วแต่ต่างเป็น mRNA วัคซีน ไอ Comirnaty Comirnaty นั่นแหละคือไฟเซอร์จ้ะ โอเค มันคือบริษัทยี่ห้อผลิต เหมือน BioNTech อ่ะ ก็คือ 3 อัน โมเดอร์นาให้รู้ไว้เลยว่ามันแรง เพราะว่ามันมี mRNA 100 ไมโครกรัม ในอะไรไม่ต้องรู้ เอาว่า100มัน100อันนี้คือ M 100 M โมเดอร์นา100โอเค ไฟเซอร์มี 35 ไฟเซอร์ขวดม่วงนะ มี 35 ไฟเซอร์ขวดส้ม ฝาส้มของเด็ก มี 10 มันน้อยกว่าไฟเซอร์ของผู้ใหญ่อ่ะ 3 เท่า อันเนี้ยไว้ฉีดในเด็ก 5 ถึง 10 เกือบ 12 ปี ไม่เกิน 12 ปี เพราะอะไร เพราะเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กค่ะ เด็กทุกอย่างมันจิ๋วหลิวกว่าจืดๆกว่า ดังนั้นเนี่ยเราเก็บสถิติ เด็กอายุ 12 ถึง 18 ปี ที่ฉีดไฟเซอร์ ผู้ชายเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ 40 ในล้าน ใช่ แต่ว่าเด็กที่เกิดอาการลองโควิด และเป็น MISC ที่ต้อง admit ICU 40% เกิด 350 ในล้าน ผู้หญิงน้อยลงไปอีก ไฟเซอร์เกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ 40 ในล้าน ผู้ชาย 162 ในล้าน ผู้หญิง 40 ในล้าน และมักจะเกิดเข็มที่ 2 วันที่ 4 ฉะนั้นต่างประเทศ recommend ไม่ให้เด็กออกกำลังกายหลังฉีดวัคซีน 7-14 วัน เพราะมันจะแยกไม่ได้ว่าเหนื่อยจากอะไร อาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจะเป็นเจ็บหน้าอก เหนื่อยง่าย หัวใจเต้นผิดปกติ หัวใจเต้นเร็ว ใดๆ 1 2 3 4 ถ้าเกิดในหลังการฉีดวัคซีนประมาณวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 วิ่งโล่ไปทำเอ็กโคที่โรงพยาบาล และหลังจากนั้นเขาจะทำยังไงหมอ กล้ามเนื้อหัวใจมันอักเสบได้ มันก็หายอักเสบได้ ยังไม่ปรากฏการรายงานการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบที่เป็นผลข้างเคียงจากวัคซีนแล้วเด็กตายนะคะ แต่มีรายงานเด็กติดโควิดตาย มีรายงานเด็กเป็น MISC หลังการติดโควิดแล้วหายแล้วตายมี 1 ในล้านแต่มีรายงานการที่เด็กฉีดไฟเซอร์แล้วเสียชีวิตจาก1เขาเรียกว่า anaphylactic shock ก็คือการแพ้วัคซีนขั้นรุนแรง เหมือนกินกุ้งแล้วตายอย่างนั้นอ่ะหรืออันที่สองคือเกิดอาการแพ้วัคซีนเหมือนแพ้ยา หรือสิ่งที่เขาเรียกว่า Stevens Johnson syndrome ซึ่งตัวเนี้ยถึงแม้จะเป็นยากินใดๆ ก็มีสิทธิ์แพ้ได้ แต่ว่าทุกอย่าง rate อยู่ประมาณ1ในล้านนะคะ อันที่3ก็คือเกิด blood clot หรือว่าเกิดลิ่มเลือดอุดตันแล้วไปอุดโพะแล้วไปอุดโพะแล้วตาย อันนี้เราก็เจอ เราต้องพูดทั้งหมด เดี๋ยวจะหาว่าเป็นเซลล์ขายวัคซีนได้ค่าคอมจากวัคซีนไปอีกนั่น ต้องพูดทั้งหมดว่าเราเจอ แต่เจอทั้งหมดเนี่ย3ตัวเนี่ยที่เรากลัว ก็คือ1กลัวเรื่องการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ซึ่งหมอบอกแล้วนะ ว่าในเด็ก 12-18 ผู้ชายเจอมากกว่าผู้หญิง เพราะอะไรก็ไม่รู้ พูดผิดปะวะ ไม่ผิดใช่ไหม ไม่ผิด ผู้ชายเจอมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายเจอ 162 ในล้าน ผู้หญิงเจอ 40 ในล้าน และไม่มีใครตายจากกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ อันที่2แพ้แบบ Stevens Johnson syndrome ถ้าใครตามข่าวจะเคยเห็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เหมือนกับน้ำร้อนลวกแล้วตัวลอกหมดเลยอะแล้วแพ้หลังจากฉีดแอสตราอันนั้นคืออะไร เขาเรียกว่า Stevens Johnson syndrome ถ้าแพ้หนักไปกว่านั้นอีก เขาจะเรียกว่า TEN TEN นะคะ หรือเป็นการแพ้ยาแบบ เราไม่ต้องเจอเฉพาะวัคซีนโควิดนะ แม้แต่ยาแก้อักเสบ ยาฆ่าเชื้อใด ๆ เราก็เจอ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยคือการแพ้ยาที่ไม่สามารถ predict ได้ most likely 1 ในล้าน อันที่ 3 คือเจอ blood clot ใน mRNA วัคซีน อันนี้ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กนักเรียนที่ฉีดไฟเซอร์แล้วเสียชีวิตเนี่ยค่ะ อันเนี้ยเป็นสาเหตุที่ศพแรกของเด็กไฟเซอร์ที่เด็กไทยอ่ะ อันนี้เป็นสาเหตุ ในส่วนของคุณหมอปอใช่ไหมคะ ที่ฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิต ผลนิติเวชยังไม่ออกนะคะ ถ้าออกแล้วหมอจะมาอัปเดตว่าคุณหมอฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วเสียชีวิตจากอะไร เดี๋ยวหมอจะมาอัปเดตให้ฟัง อันนี้คือผลข้างเคียงของวัคซีนหมอบอกแล้วนะ หมอพูดด้านดีหมอก็พูดด้านเสียเหมือนกัน ด้านเสียเนี่ยหมอบอกไปแล้วว่า พวกนี้เจอคือ1ในล้าน และเด็ก 5-11 จุดกว่าปี เจอกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเขาฉีดมาแล้ว 8 ล้านคนในอเมริกา 8 ล้านคนเจอกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ 8 คน ถูก 1 ในล้าน และทุกคนย้ำทุกคนไม่ตาย และไม่ต้องอยู่ ICU ย้ำเด็ก 5-11 ปีทั้งเด็กและเด็กหญิงและเด็กชาย 8 ล้านคนที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาส้ม คือ 10 ไมโครกรัม เจอกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ 8 คนใน 8 ล้าน และ 8 คนนี้ไม่มีใครเลยที่จะต้องเข้า ICU ฉะนั้นถ้าไม่มีใครต้องเข้า ICU ไม่ต้องถามแล้วนะว่านางตายไหม ไม่ตาย โอเค แต่ถ้าเด็กติดโควิด 1 ล้านคน จะมีเด็กที่เกิดอาการลองโควิดที่ชื่อว่า MIS-C คืออาการไตวายเฉียบพลันกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันหลอดเลือดอักเสบเฉียบพลันตับวายเฉียบพลันหัวใจเฉียบพลันทุกอย่างเฉียบพลันไปหมดเนี่ยที่อักเสบเนี่ย350 คนใน 1 ล้าน มากกว่าผลข้างเคียงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบของวัคซีน และ 40% ก็คือเกือบ 200 คนใน 300 กว่าคนเนี่ยต้องนอน ICU ค่ะ และเราเจอเด็กที่เสียชีวิตจาก MISC เหมือนกัน โอเค เคลียร์ไหม so that's why ลูกชายหมอ 7 ขวบ ใช่ค่ะ หมอให้เขาลงทะเบียนรับวัคซีนไฟเซอร์ ในวันที่พรุ่งนี้วันที่ 1 กุมภาและหมอจะ wait and see เพราะว่าเดือนมีนานางไฟเซอร์ นางบอกมาแล้วว่าทั้งนางไฟเซอร์และนางโมเดอร์นานางบอกมาแล้วว่านางจะเปิดตัว Grand Opening วัคซีน mRNA กันสายพันธุ์โอมิครอน เพราะว่าบอกแล้วว่า mRNA เป็นรหัส มันลอกปึ้งมา มึงจะกลายพันธุ์เท่าไหร่กี่ใดๆ กูก็แค่ลอกเหมือนลอกข้อสอบตรึ้ง แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็อนุมัติฉีดเลย ดังนั้นหมอก็จะ wait and see หมอเป็นคนหนึ่งที่ได้ไฟเซอร์จากอเมริกา และ boost โมเดอร์นาเดือนที่แล้วเดือน 11 หมอได้ไฟเซอร์ไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วหมอหยุดไหม ไปต่อหรือพอแค่นั้นหยุด เพราะภูมิสูงแล้ว และจะ wait and see รอดูเดือนมีนาเขา launch ตัวใหม่ออกมา ข้าพเจ้าจะบินไปเอา จบ ถามว่าแล้วคนไทยละหมออย่าเพิ่งทิ้งกันสิ โอเค วัคซีนเข็ม 3 เข็ม 4 ก็บอกแล้วว่าขอกลืนน้ำลายตัวเองทุกสิ่งอย่างอัน และขอบอกว่าการุณาไปรับ mRNA ไม่ว่าท่านจะเคยได้เชื้อตายซีโนแวคซีโนแวคแอสตราซีโนแวคซีโนฟาร์มแอสตราซีโนแวคแอสตราแอสตราหรือ even แอสตราแอสตราคุณต้องจบด้วย mRNA ค่ะ หรือ even คุณเคยติดโควิดสายพันธุ์เดลต้า ฟังหมอนะ คนที่เคยติดไอ้พึ่งเป็นสายพันธุ์เดลต้าเข้ามาเลยเนี่ย สามารถกันโอมิครอนได้แค่ 19%สาอะไรกับเชื้อตายสายพันธุ์อู่ฮั่น เลิกคิดเลยนะ สาธารณสุข เลิกคิดเลยนะ ว่าจะเอาซีโนแวคมาฉีดให้เด็ก3 ขวบอะพูดเป็นการ์ตูน เอาผลวิจัยจากไหน มา reconfirm ว่ามันปลอดภัยข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือ ถ้าจะ burn วัคซีนไป burn ในส่วนของเมืองนู่น ไม่ burn ในเยาวชนของชาติ เพราะอะไรซีโนแวคหมอไม่ได้ด้อยค่าซีโนแวคซีโนฟาร์มเชื้อตาย อีเดลต้านี่กลายพันธุ์มาเนี่ย50 กว่าตำแหน่ง และ EBA.2 เนี่ยอีน้องของมันเนี่ยกลายพันธุ์ต่อไปอีกเป็นเกือบ70 ตำแหน่ง เหมือนศัลยกรรมจนหน้าแบบจำไม่ได้อ่ะแล้วเอาเชื้อตายฉีดเข้าไปบอกแล้วไงคือติดสายพันธุ์เดลต้าตัวพี่กอดมันเลยนะกอดอีโอมิครอนเลยนะ ติดสายพันธุ์เดลต้าปึ๊กเข้าไปเลยคือพึ่งทิ่มกูเข้ามาเลยเนี่ย มีภูมิคุ้มกันต่อโอมิครอนแค่ 19%สาอะไรเอาอู่ฮั่นมาทำให้ตายแล้วฉีดเข้าไปแล้วคิดว่าจะกระตุ้นภูมิ อ่ะ คิด และถ้าคิดแล้ว และคุณหมอทั้งหลายอะค่ะ ที่เชียร์เป็นเชียร์ลีดเดอร์ซีโนแวคเนี่ย ยังยอมรับว่าเข็มกระตุ้นที่ดีที่สุดคือโมเดอร์นาแล้วท่านเอาติ่งเนื้ออะไรคิดคะ ที่จะให้ลูกหลานเราอายุ3 ขวบขึ้นไปฉีดซิโนแวคถ้านะคะ ถ้าวัคซีนเชื้อตายผ่านให้ฉีดเด็กขึ้นมาได้จริงๆ กรุณากดโกรธและร้องเรียกถึงรัฐบาลไม่อยากจะใช้ท่านี้ตลอดเวลา เพราะว่ารัฐบาลนี้มันขับเคลื่อนด้วยคำด่าของประชาชน ต่อต้านไม่ฉีดเลยค่ะ มันไม่มีผลวิจัย มันไม่มี paper อะไรรองรับ และประเด็นคือไม่มีชาวบ้านเขาทำกัน คุณจะเชื่อสถิติจากจีนจริงๆดิ เอาจริงดิ เอาอย่างนั้นก็ได้หรอ เอาจริงๆ เบื่อ หัวจะปวด